จีนสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่บนภูเขา ใช้วิธีตัดภูเขา หกสิบห้า ลูกเพื่อมาทำสนามบิน แค่คิดก็บ้าแล้วฮะ ทำไมเขาถึงเรียกสนามบินเหอฉีเนี่ยว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่อยู่บนภูเขา สาเหตุมีอย่างนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ดี บี สัวเถาเรามาพบกันแล้วนะครับ วันนี้วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องจีนทำสิ่งมหัศจรรย์อีกแล้วนะฮะ เพราะว่าระดับจีนเนี่ยประเทศมหาอำนาจเนี่ยเขามีฉายาว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไร จีนสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่บนภูเขานะฮะ แล้วไอ้เรือบรรทุกเครื่องบินบนภูเขาเนี่ยมันคืออะไร จริงๆมันเป็นฉายานะฮะท่านผู้ชมไม่ใช่เอาเรือบรรทุกเครื่องบินจริงๆไปตั้งอยู่บนภูเขา แต่เป็นฉายาของสนามบินเหอฉี จินเฉิงเจียน จิงเฉิงเจียงแอร์พอร์ต สนามบินเหอฉีจินเฉิงเจียนที่มณฑลกวางซีเมืองถังซานนะครับ น่าสนใจมากว่าจีนเนี่ยสร้างแล้วฉายานี่มันก็ไม่ธรรมดา มันบ่งบอกอะไรหลายๆอย่าง แน่นอนนะการที่สนามบินเนี่ยขึ้นไปสร้างอยู่บนภูเขาเนี่ยมันมันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เออ จีนก็ไปสร้างได้ไง เดี๋ยวตามมาติดตามชมกัน อืม แต่ผมจะเล่าก่อนอื่นเนี่ย background สั้นๆย่อๆเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ ประเทศจีนเนี่ยเขาทำอะไรเล็กๆไม่เป็นหรอกครับ เขาทำเป็นแต่สิ่งใหญ่ๆ มโหฬารทั้งนั้นนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ดูสิ่งที่คนอื่นเขาบอกทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ จีนก็ทำมาหมดแล้ว ใช่ไหมฮะ อย่างเขาสร้างสะพานข้ามหุบเขาเนี่ย ในมณฑลกวางซีเนี่ย ท่านเห็นไหม บางทีมันโอ้โห มันวิ่งแล่นผ่านข้างล่างเสาเนี่ย ลงไปเนี่ย โอ้โห มันตึก ยี่สิบ ชั้น สามสิบ ชั้นน่ะ ต่อหม้อ จีนก็ทำเจาะอุโมงค์ทะลุรถไฟสร้างความรถไฟ ทางความเร็วสูง เจาะผ่านภูเขาตั้งกี่ภูเขาไปยังมณฑลยูนนาน ซึ่งเขาทำมานานละ ง่ายๆ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย โครงการใหญ่ที่จีนทำแล้วไม่มีใครเชื่อว่าจีนจะทำได้เนี่ย อย่างเช่นโครงการเส้นทางรถไฟชิงไห่ทิเบตนะฮะ วิศวกรชาวชาวเยอรมันเนี่ยได้วิเคราะห์แล้วว่าเส้นทางนี้ไม่มีทางที่จะสร้างได้สำเร็จ เพราะหนึ่งมันผ่านพื้นที่แห้งแล้งกันดาร ผ่านพื้นที่ elevation สูง อากาศไม่มีนะฮะ ท่านทราบไหมฮะ รถไฟชิงไห่ทิเบตเนี่ย พอแล่นไปทิเบตเนี่ยต้องมีออกซิเจนอยู่ในในรถนะฮะ เพราะว่าออกซิเจนข้างนอกเนี่ยมันไม่พอ ต้องมีออกซิเจนที่บรรทุกไปด้วยอยู่ในตู้โบกี้เพื่อช่วยทำอากาศนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่วิศวกรชาวเยอรมันเขาเคยฟันธงเนี่ยว่าเส้นทางนี้ไม่สามารถสร้างได้เนี่ย เพราะว่าไอ้ที่ราบสูงชิงไห่ทิเบตเนี่ยมันจะผ่านเส้นทางที่มีสภาพอากาศสุดขั้ว หน้าหนาวหนาวสุดขีดหน้าร้อนก็ร้อนสุดขีดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะภูมิประเทศของพื้นผิวเนี่ยมันจะขยายตัวหดตัวเนื่องจากความต่างกันของอุณหภูมิเนี่ยที่มันหนาวสุดขีดกับร้อนสุดขีดเนี่ยมันจะทำให้เอ่อพื้นผิวเปลือกโลกอ่าพื้นดินเนี่ยมันมีการหดการขยายการไปวางฐานรากวางทางรถไฟตอกเสาเข็มเส้นทางพวกนี้พอมันขยายตัวหดตัวเนี่ยรางที่วางไว้เนี่ยมันจะแตกมันจะบิดเบี้ยวหมดนะครับมันก็จะทำไม่ได้จีนเขาใช้วิธีไงท่านทราบไหมเขาไปติดตั้งอุปกรณ์ตามรางรถไฟนะฮะพอมาถึงหน้าหนาวอากาศหนาวจัดเนี่ยอุปกรณ์เนี้ยจะทำความร้อนนะครับเพื่อรักษาอุณหภูมิตรงรางรถไฟเนี่ยไม่ให้มันเย็นจนเกินไปเกิดการหดตัวในขณะเดียวกันพอมันร้อนจัดเนี่ยเนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะสร้างความเย็นฮะสร้างความเย็นเพื่อรักษาไอการขยายตัวหดตัวของของพื้นผิวเนี่ยทำให้เส้นทางรถไฟเนี่ยสามารถคงสภาพอยู่ได้ เนี่ยนี่คือสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ยังไม่ต้องไปพูดถึงสะพานที่มันเชื่อมมาเก๊ากับฮ่องกงเนี่ยคิดดูสร้างไว้ในทะเลเนี่ยยาวขนาดไหนนะฮะถ้าจารนายจะพูดไปอีกเนี่ยก็คงคุยไม่หมดหรอกครับเพราะว่ามันมีเยอะมากสิ่งที่จีนทำทีนี้เรามาดูเข้าถึงหัวข้อในวันนี้ละคือเรือทำไมเขาถึงเรียกสนามบินเหอฉีเนี่ยว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่อยู่บนภูเขาสาเหตุมีอย่างนี้ครับมณฑลกวางซีอย่างที่เราทราบ ทิวทัศน์สวยงามมากเต็มไปด้วยเทือกเขาสลับซับซ้อนนะฮะหินส่วนใหญ่พวกนี้ก็เป็นหินปูน นะครับหินปูนเนี่ยพอผ่านกาลเวลานานๆลมพัดน้ำเซาะมันก็จะออกมาเป็นรูปร่างต่างๆอย่างที่เราเห็นในถ้ำอย่างที่เวียดนามเขาก็มีฮาลองบกฮาลองเบมันจะเป็นถ้ำหินย้อยเมืองไทยก็มีนะฮะแล้วมันจะเป็นลักษณะนั้นก็จะมีหินย้อยมีอะไรสวยงามลักษณะหินเนี่ยในทางธรณีวิทยาเนี่ยเราจะแบ่ง หินออกเป็นสามชนิดใหญ่ๆคือหินที่เขาเรียกว่าเป็น igneous แล้วก็ metamorphic แล้วก็ sedimentary นะครับหินประเภทหินปูนเนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องของเอ่อเป็นหินประเภท sedimentary ซึ่งเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์อัดอัดอัดกันเข้าพอนานขึ้นไป มันก็เป็นหินหินพวกนี้ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือนำมาใช้แกะสลักง่ายใช่ไหมฮะแกะสลักเหมือนอย่างปราสาทเอ่อเขมรปราสาทพนมรุ้งนครวัดนครธมอะไรเราก็จะใช้หินประเภทนี้แหละครับนะฮะแต่ข้อเสียของเขาก็คือว่าหินพวกนี้มันสึกกร่อนได้ง่ายโดนน้ำหยดเอยอะไรเอยเนี่ยมันก็จะทำให้สึกกร่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่เหมาะที่จะมาทำโครงสร้างฐานรากอะไรแบบนี้นะฮะ ทีนี้จีนเนี่ยเขาคิดจะสร้างสนามบินอันนี้ขึ้นมาเนี่ยในมณฑลกวางซีเนี่ยเขาก็มองหาที่มองอยู่แปดปีนะฮะปรากฏว่าไม่มีพื้นที่ที่เหมาะสมที่มันใหญ่พอที่จะสร้างสนามบินได้หนึ่ง สองเนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่มันเป็น หินพวกนี้มันเป็น หินทราย หินปูนซึ่งสึกกร่อนได้ง่ายก็ไม่เหมาะสุดท้าย หลังจากแปดปีผ่านไปเนี่ยเขาตัดสินใจว่าจะสร้างสนามบินบนยอดเขาอันนี้ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่จีนเนี่ย คิดเนี่ยทำไม่ได้นะจีนระเบิดภูเขาหกสิบห้าลูกบริเวณถังซาน นะครับตรงนี้เนี่ยทำไมถึงเลือกถังซาน เอางี้ก่อนเพราะว่าถังซานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ว่าพื้นฐานหินข้างใต้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นหินแข็งนะฮะพวกหินปูนหินทรายเนี่ยน้อยก็เลยเหมาะที่จะมาเป็นทำเป็นฐานรากแต่ว่าถังซานก็มีปัญหาก็คือเหมือนเหมือนมณฑลกวางซีส่วนใหญ่มันก็จะเป็นภูเขาอ่ะจีนใช้วิธีตัดภูเขาหกสิบห้าลูกเพื่อมาทำสนามบินแค่คิดก็บ้าแล้วฮะอย่างเมืองไทยเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆสนามบินภูเก็ตบ้านเราอ่ะมีอยู่รันเวย์เดียวนะฮะอีกด้านหนึ่งติดภูเขาสองลูกเราก็บอกว่าโอ้โหเป็นไปไม่ได้ภูเก็ตเนี่ยจะขยายรันเวย์มันติดเขาจะทำยังไงโอ้โหจีนเขาระเบิดเขาหกสิบห้าลูกอ่ะเขามาเห็นภูเก็ตนะถ้าสมมุติเป็นจีนนะขอโทษเขาบอกโอ้โหอันนี้หมูมากเลยเขาสองลูกแล้วผมบินไปเมืองจีนผมก็เห็นกับตานะบางเมืองบางอะไรจีนเขาเขาระเบิดภูเขาเพื่อเอามาทำสนามบินขยายรันเวย์อันนี้ผมก็เห็นมาแล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยเนี่ยที่ที่เหอฉีเนี่ยเขาระเบิดภูเขาถึงหกสิบห้าลูกนะครับ สร้างใช้เวลาห้าปีตั้งแต่ปีสองศูนย์ศูนย์แปดถึงสองศูนย์หนึ่งสามนะครับถึงได้มีไฟล์ปฐมฤกษ์ test flight flight แรกใช้เวลาพอๆกับอะไรครับพอๆกับสนามบินเป่ยจิงต้าซิ่ง นะฮะ สนามบินเป่ยจิงต้าซิ่งเป็นสนามบิน world class ที่ใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่ติดอันดับโลกเลยอะนะฮะเนี่ยใช้ไอ้สนามบินเล็กๆที่ผมพูดถึงเนี่ยไอ้เรือบรรทุกเครื่องบินบนภูเขาเนี่ยใช้เวลาสร้างพอๆกันเลยแสดงว่ามันยากมหายากโหดมหาโหดแล้วจีนก็ทำได้ยังไงเนี่ยจากรายงานเนี่ยเขาบอกว่านะเขาหกสิบห้าลูกนี่นะสูงสุดที่ว่าจะต้องตัดถล่มลงมาในแปดสิบเจ็ดเมตรและแอ่งลึกที่สุดเนี่ยที่จะต้องถมเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกเมตรถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยไอ้เรื่องเอ่อตัดภูเขามาทำสนามบินเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เคยมีใครทำเคยมีใครทำมามาก่อนอย่างบ้านเราก็มีสนามบินอู่ตะเภาท่านทราบไหมฮะสมัยก่อนเนี่ยอเมริกาเขามาทำเนี่ย เขาตัดภูเขาเป็นบล็อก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 แล้วเอามาวาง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 เป็นเป็นฐานเป็นรากฐานของสนามบินตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้สนามบินอู่ตะเภาเนี่ยยังใช้งานได้ดีนะฮะหนาแน่นมากเขาไม่ต้องลงเสาเข็มฮะเขาตัดภูเขาเป็นลูกเป็นบล็อกบล็อกเลยเอามาวางเนี่ยอย่างยุคนี้สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยซ่อมแล้วซ่อมอีกตอนนี้ก็ปิดแท็กซี่เวย์ซ่อมไปไม่รู้ตั้งตั้งตั้งกี่สายเนี่ยก็ยังซ่อมกันเสร็จปุ๊บตรงนู้นเสร็จตรงนี้พังตรงนี้พังตรงนู้นเสร็จก็ซ่อมไปเรื่อยแต่สนามบินอู่ตะเภาเนี่ยไม่เคยต้องซ่อมเลยรันเวย์เมื่อห้าสิบปีก่อนสร้างไว้เดี๋ยวนี้มันก็ใช้ได้นี่นี่ยกตัวอย่างที่นี่ก็เหมือนกันเหอฉีจินเฉิงเจียงแอร์พอร์ตเนี่ยที่ที่เมืองถังซานเนี่ยเขาใช้วิธีต่างจากอเมริกาซึ่งตัดหินเป็นบล็อกแล้วมันเรียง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 ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหภูเขาหกสิบห้าลูกตัดทำไม่ได้หรอกครับมันใช้เงินจำนวนมหาศาลจีนใช้วิธีตรงนี้เป็นเขาใช่ไหมตรงนี้เป็นแอ่งใช่ไหมเขาก็ระเบิดเขาลงมาให้มันถมแอ่ง <laughs> เออมันก็มันก็ฉลาดดีเขาใช้วิธีระเบิดยอดเขาฮะแล้วก็ให้ลงมันมันลงมาถมข้างล่างมันก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปตั้งเยอะแต่ว่าการระเบิดเขาถึงหกสิบห้าลูกนี่มันมันแค่คิดนี่มันก็ก็ไม่ธรรมดาละถูกไหมฮะแต่จีนก็ทำจนได้อย่างที่ว่าเนี่ยใช้เวลาถึงห้าปี นะครับ ถึงมีฉายาว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินบนภูเขา นะครับเพราะว่าสนามบินเนี่ยเนื่องจากพื้นที่จำกัดต้องถมเขามาสร้างมันก็เลยมีรันเวย์เดียวๆหนึ่งรันเวย์ทั้งสั้นทั้งแคบ นะครับมันก็จะเหมือนเปรียบเสมือนเอ่อรันเวย์บนเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยพูดง่ายๆมันก็จะเป็นลักษณะนั้นก็เลยเป็นที่มาของฉายาว่าเรือบรรทุกเครื่องบินบนภูเขาฮะทีนี้ เราก็มาดูกันต่อว่ามันไม่มีที่จะสร้างแล้วเหรอแล้วมันจะมาต้องทำไมมันจะต้องมาสร้างตรงนี้ด้วยมันมีความจำเป็นขนาดไหนเนี่ยใช่ไหมฮะซึ่งตั้งแต่เปิดมาเนี่ยจนกระทั่งข้อมูลปัจจุบันเนี่ยแต่ข้อมูลผมมีถึงปีหนึ่งเก้าเนี่ยคนใช้ประมาณทั้งปีมี สองหมื่น คนเท่านั้นเองนะก็เฉลี่ยประมาณร้อยคนต่อวันก็จะมีเครื่องเล็กๆไปลงหนึ่งเต็มที่ก็สองไฟลต์ต่อวันศุกร์เสาร์เนี่ยอาจจะสองไฟลต์ถ้าจันทร์อังคารพุธอะไรเงี้ยอาจจะไฟลต์เดียวนะครับเออ แล้วทำไมอ่ะทำไมเนี่ยจีนสร้างสิ่งที่ยากลำบากขนาดนี้ซึ่งไม่คุ้มทุนในทางเศรษฐกิจลงทุนถึงแปดร้อยห้าสิบล้านหยวนมาสร้างสนามบินถึงใช้เวลาห้าปีพอๆกับเออสนามบินระดับโลกเป่ยจิงต้าซิ่งเป่เป่จิงต้าซิ่งเออเพราะอะไร เขาให้เหตุผลอย่างนี้ข้อแรกแน่นอนการสร้างสนามบินการเดินทางสะดวกมันก็สร้างธุรกิจสร้างงานรายได้ให้ท้องถิ่นใช่ไหมฮะแต่ก็อย่างที่ว่าแหละมันมีคนใช้ปีนึงแค่ สองหมื่น คนมันก็อื ไม่ค่อยคุ้มทุนนะฮะ แต่ว่าอย่างว่าแหละจีนเขาก็อ้างว่าเขาเหมาะลงทุนในระยะยาวนะฮะเขาจะพัฒนาที่ไหนอย่างซินเจียงเอ่ยทิเบตเอ่ยสาธารณูปโภคมันก็ไปก่อนถ้าคุณคิดว่าสร้างแล้วมันจะคุ้มไหมมันก็ไม่ได้ทำหรอกครับพัฒสาธารณูปภาคมันต้องลงไปก่อนถนนต้องไปไฟต้องถึงนะฮะน้ำต้องมีแล้วหลังจากนั้นธุรกิจมันจะมาเองก็เป็นวิธีคิดอย่างนี้นะฮะเออแล้วอีกอย่างพื้นที่เนี้ยกวางซีอย่างที่ทราบมันเป็นพื้นที่ติดชายแดนเพราะฉะนั้นการค้าขายชายแดนเนี่ยเขาหวังจะบูสต์การค้าขายใจชายแดนเนี่ย international trade เนี่ยที่ติดกับตรงเนี้ยเอ่อกวางซีมันก็ติดกับเวียดนามนะเออเขาก็หวังว่ามันจะทำให้การค้าชายแดนบูมขึ้นแต่จริงๆแล้วเหตุผลจริงๆเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่าสร้างมาแล้วใช้คนใช้ก็น้อยมากแต่เขาทำไว้สำหรับอะไรฮะไอการค้าการขายเนี่ยผมคิดว่าเป็นผลพลอยได้เท่านั้นเหตุผลหลักๆที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นเรื่องฐานทัพทางการทหารครับเหตุผลเดียวกันกับการที่จีนไปสร้างฐานทัพในทิเบตที่ราบสูงทิเบตไม่ไม่ใช่ง่ายนะฮะความสูงขนาดนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่าเอาเครื่องบินที่ไหนไปลงจะลงได้นะเพราะอากาศมันบางอากาศมันไม่พอนะเพราะฉะนั้นสเปคเนี่ยมันทั้งสนามบินและอากาศยานที่จะไปลงทางทิเบตได้เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องธรรมดาเออแต่ว่าโอเคผมไม่ต้องการไปเจาะลึกรายละเอียดพวกนี้แต่กำลังจะชี้ให้เห็นว่าจีนทุ่มทุนทุ่มแรงงานเอ่อแรงใจทรัพยากรมหาศาลใช้เวลานานในก่อสร้างการก่อสร้างสนามบินแห่งนี้มันไม่ใช่เรื่องของการสร้างธุรกิจสร้างงานการค้าชายแดนอะไรนั้นมันผลพลอยได้จริงๆเขาจะสร้างสนามบินทางการทหารไว้ควบคุมชายแดนซึ่งก็ไม่แปลกอะไรจีนก็มีที่อื่นก็มีแต่ว่าประเทศอื่นเนี่ยอย่างทางด้านทิเบตเนี่ยพอจีนมาทำอินเดียก็พยายามทำนะทางฝั่งอินเดียเนี่ยเขาก็คิดจะมีฐานทัพจะมีสนามบินอะไรแต่ว่าโดยสภาพภูมิภูมิศาสตร์เนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะไปก่อสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ facility เหล่านี้มันมันมันไม่มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าคิดจะทำแล้วก็ทำได้นะขนาดทางฝั่งอินเดียเนี่ยจะสร้างอุโมงค์สร้างถนนเพื่อขนส่งกำลังทหารเนี่ยไปติดทางชายแดนฝั่งทิเบตมันมันใช้เวลานานหลายสิบปีแล้วก็ยังไปได้ไม่เท่าไหร่เป็นเรื่องยากแต่แต่สำหรับจีนเนี่ยต่างจีนสามารถทำได้แล้วนี่ก็คือหนึ่งในผลงานชิ้นหนึ่งที่โชว์ว่าจีนทำได้เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำคุณคิดดูเนี่ยเขาเขาถล่มเขาถึงหกสิบห้าลูกแล้วเพื่อมาสร้างสนามบินเนี่ยสนามบินเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณถล่มเขาคุณคุณปรับเขาเฉพาะตรงที่ เป็นรันเวย์แค่นั้นนะแค่นั้นไม่พอนะฮะทางที่เครื่องบินจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยเส้นทางออกไปอีกตั้งเท่าไหร่เนี่ยตรงเนี้ยมันจะต้องไม่มีสิ่งที่เขาเรียกว่า obstacle หรือว่าเส้นทางกีดขวางเส้นทางการบินไม่ได้เลยนะคุณไม่ใช่ปรับเฉพาะพื้นที่ตรงที่เป็นสนามบินอย่างเดียวเนี่ยเส้นทางที่เครื่องจะวิ่งขึ้นที่วิ่งลงกี่กิโลออกไปเนี่ยอ่ะแล้วรัศมีด้านข้างออกไปเท่าไหร่เนี่ยจะต้องเป็นทางที่ว่าไม่มีสิ่งกีดขวางเครื่องบินสามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงได้มันไม่เหมือนเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์มันสามารถลงแบบนี้ได้นะเครื่องบินไม่ใช่นะเวลามันลงเนี่ยมันลงมันค่อยๆลงมาอย่างเงี้ยแล้วไอ้ตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยกว่าจะถึงสนามบินเนี่ยตรงนี้มันต้องไม่มีสิ่งกีดขวางเลยวิ่งขึ้นก็เช่นกันวิ่งขึ้นเนี่ยระยะทางในเครื่องบินไต่ขึ้นไปเนี่ยถ้ามันมีเขาขวางหน้ามันก็ใช้ไม่ได้นี่แหละว่าคือเหตุผลว่าทำไมเนี่ยเขาถึงต้องโค่นภูเขาถึงหกสิบห้าลูกแล้วไม่มีใครทำได้ยกเว้นจีน นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่ง นะฮะ ในหลายๆอันที่ผมกำลังจะบอกว่าจีนเป็น ชาติที่คิดไม่เหมือนกันคิดใหญ่แล้วก็ทำได้มีความมุมานะมีความตั้งใจมีความพยายามมีเงินที่จะลงมีเทคโนโลยีนะอย่างที่ผมบอกให้ฟังเนี่ยสนามบินภูเก็ตเนี่ยข้างๆเป็นเขาข้างรันเวย์สองเจ็ดเนี่ยข้างขวามือเป็นเขาเราอยากจะขยายภูเก็ตเนี่ยมันควรจะมีสองรันเวย์แล้วเพราะมันเป็นการจราจรเนี่ยเยอะมากนะฮะเครื่องบินบินตรงจากต่างชาติมาลงเนี่ยหลายไฟมาจากตะวันออกกลางมาจากรัสเซียมาจากยุโรปบินตรงภูเก็ตเลยไม่ผ่านกรุงเทพมันควรจะมีสองรันเวย์ละทำไม่ได้มันมีมีเขาเขาก็ไม่ได้สูงมากถ้าเกิดว่าเป็น international standard เขาก็ต้องพูดขึ้นมาโอ้ยเป็นไปไม่ได้คุณจะมาโค่นโค่นเขาทำรันเวย์ขอโทษครับสนามบินเหอฉีจินเฉินเจียงเนี่ยที่ผมมาพูดนะให้ดูวันนี้หกสิบห้าลูกโอ้ถ้าเขามาเห็นภูเก็ตบ้านเราเนี่ยก็บอกโอ้เด็กๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือคือตัวอย่างเนี่ยมันก็เป็นข้อคิดเอามาเล่าสู่กันฟังว่าอันนี้มันเป็นตัวอย่างเล็กๆอันหนึ่งเท่านั้นเองของโครงการยิ่งใหญ่ ที่จีนเขาทำนะนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งซึ่งจีนเขาก็จะมีอะไรเซอร์ไพรส์แบบนี้มาเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นสะพานข้ามเชื่อมเอ่อระหว่างอ่าวฮ่องกงจากฮ่องกงไปมาเก๊าเอ่ยอะไรเอ่ยเขาทำอะไรเยอะแยะที่เราไม่คิดว่าเขาจะทำได้นะอย่างที่บอกตั้งแต่แรกอะผลงานแรกๆเลยที่เขาโชว์ให้ดูอะฝรั่งบอกทำไม่ได้รถไฟชิงไห่ทิเบตเขาทำเลย ทำสำเร็จด้วยนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จีนเนี่ยน่ากลัวนะครับอืมเขามีความมุ่งมั่นพยายามมีเงินมีเทคโนโลยีที่จะทำได้และนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมเห็นว่า น่าสนใจแปลกดีก็เลย นำมาเสนอเป็นคลิปสั้นในวันนี้ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันเพียงแค่นี้ก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปจากช่อง DB MOVE นะคะ